สำหรับใครที่ออกรถกับเราวันนี้นะครับ แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลว สาม ครั้ง และลำโพงบลูทูธ เสียงดีเทียบเท่าแบรนด์
Balls hanging low while I pop a bottle off of ya.
ชั้นนำครับ
Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going to you.
วันนี้เราจะมารีวิว Vios ผ่อนแค่ ห้าพัน บาทคันนี้นะครับ เป็นรุ่น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า S ตัวท็อปสุด ออปชั่นจัดเต็มนะครับ สีสวยมากครับ กระจังหน้าโครเมียมไม่มีรอยลอกรอยถลอกนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กสำหรับตัวท็อปนะครับ มาพร้อมยางดันลอป ดอกเต็มๆ ใช้ได้อีกปีสองปีเลยครับ แล้วก็มาดูกันที่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเม็ดอาร์คนะครับ อ่า เม็ดอาร์คเดิม สวยเลยครับ จากโรงงาน รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูช่องเก็บของด้านหลังนะครับ ว่าเคยติดแก๊สมาไหมนะครับ เดี๋ยวเปิดดูเลยครับ ด้านล่างนะครับ ไม่มีร่องรอยการติดแก๊สนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ช่องเก็บของด้านหลังกว้างมาก ใส่ของได้เยอะแน่นอนครับสำหรับรถห้าสี่ประตูคันนี้นะครับแล้วมาต่อที่ด้านในนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปแล้วครับ จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และตัวนี้ก็เป็นปุ่ม push start แล้วนะครับ มาพร้อมแอร์อัตโนมัตินะครับ ปรับอุณหภูมิได้เลย สำหรับห้องโดยสารกว้างมากนะครับ นั่งแล้วไม่อึดอัดสบายมากเลย มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ แห้งๆเลย เบ้าโช้คน็อตเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนทำสีแน่นอน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ สภาพผมขอเรียกว่านางฟ้าแล้วกันครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า S รุ่นท็อปสุดนะครับ ผมขายเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่เพียง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับ ใครที่สนใจเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ติดต่อได้เลย